ค่ะเรามาถึงบนยอด ของฮาร์เดอร์
เท่าไหร่รู้ไหมค่าขึ้นมาเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ซื้อมีตั๋วที่เราซื้อกันนะ
ถ้ารู้ว่าสูงกว่านี้จะไม่มา
40 ตั๋ว40
สูงมาก
ตั๋ว40
เอาบอกเพื่อนๆหน่อยอันนี้คุณลุง
วันนี้ถ้าไม่ได้มีตั๋ว
ไกด์ผีนะคะ
ไม่ได้มีตั๋วที่แบบซื้อเป็นแพ็กเกจรวมนะขึ้นค่าลงอย่างเดียว40 ฟรังก์
อืม
แล้วเมื่อเช้านี้ที่เราไป จำชื่อไม่ได้รถฮอน
อืม
ถ้าไม่มีตั๋วเป็นแพ็กเกจมาก็ประมาณ100
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
Harder Klum ตรงเป็นไฮไลท์เป็น
ให้อะไรตลอด
จุดพาโนรามาของ เมือง Interlaken ตรงนี้ แล้วก็จะมีรถไฟที่เป็นแบบเขาเรียกภาษาไทยเขาเรียก รถไฟ ขึ้นอย่างเงี้ย
Cable car
cable car ขึ้น แล้วก็ใช้เวลาไม่นานมากความสูงประมาณ 1,325 เมตรถ้าจำไม่ผิด
อ๋อมีร้านกาแฟอ่าฮะ
เป็นจุดชมวิวนะคะ
1,300 กว่า
300กว่า
เมตร
เมตรตรงนั้นนะคะเป็นจุดชมวิวเราต้องไปต่อคิวรอเข้าไป แล้วถ่ายรูปแล้วจะเห็นวิวของอินทราขึ้นแล้วก็ทะเลสาบ
ความงดงามของ
ทูน นั่นคือทะเลสาบทูนตรงนั้นนะคะ
อันนี้คือทูนปะ
นั่นอันนั้นเบียนที่เราไปเมื่อเช้านี้นะคะ
brief เบรียนทะเลสาบเบรียน
ใช่อินทราคันอินทราก็ได้อยู่ตรง
ที่ละครที่ก็ถ่ายละครที่เราอะไรนะ
ละครเรื่อง Crash Landing on You สหายผู้กอง
Crash Landing on You คือถ่ายที่เบรียนคือข้างล่าง
อิสวาย คือเมือง Interlaken จะอยู่กลุ่มกลางตรงนี้นะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลสาบทั้งสองที่
อืม
ถ้าใครอยากจะมา ค่าห้องจะแพงนิดนึง ขอแนะนำให้ไปอยู่ที่เมืองสปีสจะถูกกว่าหน่อยนึง
อืม
แต่ว่ามันก็เป็นศูนย์กลางในการเดินทาง
อืม
อย่างเช่นรถไฟเรือ
อืม
คือขอแนะนำให้ซื้อเป็นติ๊กแพ็กเกจทัวร์ไอ้แพ็กเกจ ticket เราจะบอกอีกทีนึงนะคะว่าแพ็กเกจ ticket คืออะไร
คล้ายๆกับสวิตพาสอะไรต่างๆ
แต่ Swiss Pass มันคือทั้งประเทศ
คล้ายๆ กัน แต่นี่มันเป็นเขต
แต่อันนี้คือแถบเฉพาะแถบนี้นะคะ
รัฐนั่นรัฐนี่
ใช่ค่ะ ขึ้นได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
อันที่เราซื้อก็คืออันที่เราซื้อก็เรียกว่า
Berner Oberland Pass
ราคา270 สำหรับ4 วัน
สำหรับ 4 วัน 4 วัน ซึ่งถือว่าถูกมากนะคะ
ไปได้หมดเลยรถ่
ใช
นั่งรถ cable car
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีไฮไลท์อีกหลายที่นะคะ พาไปซึ่งเขาก็จะคุ้มมาก
อาจจะมีบางที่เราอาจจะต้องเสียตังค์นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย
นิดหน่อยแต่ลดได้อีก50%
แล้วเราก็ได้ส่วนลด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ามีที่เที่ยวอะไรอีกมาก
ฮาร์เดอร์คูมนี่คืออะไรอ่ะ
Harder Klum คือเป็นชื่อของสถานที่นี้คือ 1,323 เมตร พูดผิดไปนะคะเมื่อกี้นี้พลาดไป 2 เมตร
1,323 เมตรนะคะในความสูงยอดที่สูงของภูเขานี้นะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ พักผ่อนตามอัธยาศัยถ่ายรูปตามอัธยาศัย
เดี๋ยวเราจะไปจบกันข้างในนะคะให้ดูบรรยากาศข้างในกันเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ ค่อยไปจบกัน
Viewpoint ขึ้นไปตรงนี้ได้นะ
น้องเขากวักมือ
เธอไปตรงนู้นเธอไปตรงนู้น
ไกด์ผียังกวักมืออยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวโน้นนะคะ เป็นจุดชมวิว น่าจะวิวที่สวยที่สุด
เทือกเขาแอลป์นะคะเทือกเขาแอลป์เป็นเทือกเขาที่ยาวที่สุดในยุโรปเริ่มต้นจำไม่ได้ประเทศไหนที่แน่อิตาลีสวิตเซอร์แลนด์
เทือกเขาเอลฟ์
ออสเตรีย
ฝรั่งเศสด้วย
ฝรั่งเศสไปถึงจอร์เจีย ซึ่งจะมีความสูงแต่ที่ไม่เหมือนกันความสูงที่สูงที่สุดของ เทือกเขาแอลป์ในสวิตเซอร์แลนด์คือยุงฟาวยอร์กนะคะ
ยุงฟาวคือเทือกเขายุงฟาวนะคะ คือเทือกเขายุงฟาวเนี่ยสูงที่สุดในยุโรปนะคะ
ประมาณ 4,000 กว่าเมตรนะคะจำไม่ได้
ถึงแล้วค่ะ
นี่ค่ะเราจะมาดูนะคะ
Harder Kulm นะคะ
จุดชมวิวแล้วเราจะรู้ว่าทางเนี้ยมองเห็นอะไรอย่างเช่นยุงฟาวยอร์ก 4,158 เมตร ถัดมาของสวิตเซอร์แลนด์ก็ 1,304 13,000 ก็10อะไรเนี่ย feet ก็เป็นเมตรก็ 4,000 กว่าเมตร แล้วก็ไล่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 ไปเป็นชิวฮอนอันนี้เป็นของสวิตเซอร์แลนด์หมดเลยนะคะ นี่แถวนี้เป็นของสวิตเซอร์แลนด์หมดเลยนะคะ
อ๋อสต็อกโฮล์มนั่นเหรอสต็อกโฮล์ม
อันนี้ก็คือจะเป็น วิวที่เรามองเห็นเราก็จะรู้ว่ายุงฟาวเราสามารถมองเห็นยุงฟาวยอร์กได้นะคะ
อยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงเทือกเขาที่สูงที่สุดเพราะว่าอันนี้จะเป็นวิวที่เรามองอยู่ตรงนี้
ก็ต้องนี่อะสิ
ใช่เราก็ต้องดู
ก็นี่สูงสุด
แถวแถวเนี้ย
ไม่ใช่นู่นเหรอ
อันไหนฟ้ามันปิดนะคะฟ้ามันปิด
หมอกมันบังหมอกมันบังอยู่
พรุ่งนี้เราจะเห็นนะคะเราจะพาไปชม
อ๋อจะไปเดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เราจะไปค่ะเราจะพาไปดู
พรุ่งนี้จะไปยงฟาวเหรอ
ไม่จะไปฝั่งตรงข้ามเพราะยุงฟาวยอร์กค่าขึ้นแพงมาก
โอ้ยตายเสียวจัง ชมกันนิดหน่อยนะคะเสียวขาเหลือเกิน โอ้ ยืนย่างกันละ โอเคนะคะเจอกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ